อัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮ์วะบะเราะกาตุฮ์ บิสมิลลาฮิรเราะห์มานิรเราะฮีม ร็อบบิชเราะห์ลีศอดรีวะยัสซิรลีอัมรีวะลุลอุกดะตัมมินลิซานียัฟกะฮูกอลี ขอความสลามัตความเราะห์มัตความบารอกัตจงประสบแด่นักเรียนและผู้ปกครองทุกท่านนะครับ ในรายวิชาฟิกฮ์ของชั้นประถมศึกษาปีที่ 6 นะครับ ในคลิปวิดีโอที่ 2 ในวันนี้นะครับ จะอธิบายเรื่องของการแลกเปลี่ยนนะครับ การแลกเปลี่ยนนะครับ ซึ่งในภาษาอาหรับนะครับ เรียกว่าอัสซับ อัสซับ นะครับ หมายถึงการที่แต่ละฝ่ายนำสิ่งที่มีค่าของตนที่เป็นประเภทเงินตรานะครับ มาซื้อขายแลกเปลี่ยนกัน หรือหมายถึงการซื้อขายแลกเปลี่ยนเงินตรากับเงินตรานะครับ คำว่าสิ่งที่มีค่าเป็นเงินตราหรือเงินตรานะครับ หมายถึงเหรียญเงินและเหรียญทองคำนะครับ หรือสิ่งที่เป็นประเภทเดียวกับทั้งสอง นั่นก็คือทองคำและเงิน โดยไม่มีข้อแม้ใดๆ ไม่ว่าจะขึ้นรูปเป็นเหรียญนะครับ หรืออยู่ในรูปของเครื่องประดับ หรืออยู่ในรูปอื่นใดก็แล้วแต่นะครับ ซึ่งเงินและทองคำนั้นมีค่านะครับ สามารถแลกเปลี่ยนได้ ดังนั้นนะครับ เงินสกุลต่างๆนะครับ ที่ใช้หมุนเวียนอยู่ในปัจจุบันนั้น ก็เข้าอยู่ในความหมายของคำว่าเงินตราด้วยเช่นเดียวกัน แม้ว่าจะไม่ได้ทำจากทองคำหรือเงินนะครับ ก็แล้วแต่ เพราะอะไรครับ เพราะเงินสกุลต่างๆนั้นจะมาลงทุนสำรองนะครับ นะ เงินสกุลต่างๆจะมีทุนสำรองเป็นทองคำเก็บรักษาไว้ในการผลิตเงินหรือธนบัตรนั่นเอง แต่ละประเทศจะต้องเอาทองคำไปตั้งไว้ในธนาคารโลกเพื่อที่จะผลิตธนบัตรหรือแบงก์ของแต่ละประเทศออกมาในการใช้จ่ายในแต่ละประเทศ ฉะนั้นเงินตราจึงเป็นตัวแทนของทองคำนะครับ ที่เก็บไว้เป็นทุนสำรองของแต่ละประเทศ ดังนั้นเงินที่หมุนเวียนอยู่ในท้องตลาดที่จะใช้ซื้อขายจึงเป็นตัวแทนของทองคำนะครับ ที่เป็นทุนสำรองที่เก็บรักษาไว้นั่นเอง และการทำธุรกิจโดยใช้เงินตราสกุลต่างๆที่ดำเนินอยู่ในปัจจุบันนั้นจึงเท่ากับเป็นการทำธุรกิจซื้อขายแลกเปลี่ยนด้วยทองคำและเงินนะครับ ดังเช่นในอดีตนั่นเอง จึงจำเป็นต้องนำข้อกำหนดทางศาสนามาใช้กับเงินสกุลต่างๆในปัจจุบัน และการใช้คำว่าซื้อขายและคำว่าแลกเปลี่ยนก็ถือว่าใช้ได้เหมือนกันนะครับ เกี่ยวกับเรื่องของการใช้เงินสกุลต่างๆนะครับ ที่เรียนผ่านไปแล้วนะครับ นั่นก็คือเรื่องของการแลกเปลี่ยนดังนั้น มาดูแบบฝึกหัดกันบ้างคำสั่งให้นักเรียนตอบคำถามต่อไปนี้มาให้ถูกต้อง เรื่องของการแลกเปลี่ยนนะครับ 1 อัศบ หมายถึงอะไร ตอบให้ถูกต้องนะครับ ในใบความรู้ด้านบนในแบบฝึกหัดนะครับของเรา นะดูจากใบความรู้ด้านบนได้เลยนะครับ 2 ทองคำกับทองคำหากจะแลกเปลี่ยนกันจะต้องมีเงื่อนไขอย่างไรนะครับ 3. หลักศาสนบัญญัติอนุมัติให้มีการแลกเปลี่ยนสินค้าหรือสิ่งของได้ ถ้าการแลกเปลี่ยนนั้นปลอดภัยจากสิ่งใดครับ ตอบมาถูกต้องนะครับ 4. การแลกเปลี่ยนสินค้าอย่างไรถือว่าใช้ไม่ได้ นะครับ การแลกเปลี่ยนสินค้าอย่างไรถือว่าใช้ไม่ได้ 5. การแลกเปลี่ยนเงินตราเรียกในภาษาอาหรับว่าอย่างไรนะครับ ขอนักเรียนทุกคนโชคดี ทำแบบฝึกหัดได้คะแนนเต็มกันทุกคนนะครับ และขอให้พวกเราทุกคนพ่อแม่ของเราญาติพี่น้องหรือเพื่อนๆและพี่น้องมุสลิมของเราทั่วโลกนะครับได้รับความโชคดี ทั้งในโลกดุนยานี้และโลกอาคิเราะห์โลกหน้านะครับ และขอให้พวกเราทุกคนปลอดภัยจากภัยบาลาต่างๆนะครับอัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮ์วะบะเราะกาตุฮ์.